สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ หกร้อยยี่สิบเก้า ราชาเสวียหยา ทั่วทุกที่กลายเป็นเปลวเพลิงราวกับอยู่ในเตาอบ หญ้าบนพื้นกลายเป็นเถ้าถ่านในพริบตา ที่หลังของราชาอีกาเพลิงมีชายชราสวมชุดคลุมสีทองคนหนึ่งถือไม้เท้าสีเหลืองทองเอาไว้ ที่คางของเขามีเคราสีแดงยาวสามชือ ดวงตาของเขาลึกโหลร่างทั้งร่างแผ่ไอชั่วร้ายออกมา นอกจากนี้แล้วบนหลังของราชาอีกาเพลิงยังมีศพของชายหนุ่มอีกคนด้วย
คนฆ่าจูดดาราโยหลันลินเย่ศิษย์พรรคเหลียงอีถูกฆ่าฆ่าตายแล้ว
จากนั้นดวงตาสีทองชราคู่นั้นก็จ้องมาที่จางลั่วเฉินและแสดงสีหน้าชั่วร้ายออกมาพลางกล่าวเสียงแหบว่า
นายน้อยดูแล้วท่านกำลังเจอกับเรื่องยุ่งยากอยู่ใช่ไหม ราชาเสวียหยาเจ้ากลับมาได้เวลาพอดี ลองเดาดูหน่อยว่าคนที่ยืนตรงหน้าเจ้าคือใคร
ตี้อียิ้มแล้วกล่าวออกมา ชายชราชุดทองก็คือหนึ่งในลูกน้องที่แข็งแกร่งที่สุดของตี้อีราชาเสวียหยาฐานะของเขายังสูงกว่าปิงหมัวซะอีก ปิงหมัวคือปรมาจารย์พลังสมาธิสายน้ำแข็ง ราชาเสวียหยาคือปรมาจารย์ควบคุมสัตว์ ไม่ว่าทูตดาราโยหลันจะตายด้วยน้ำมือของจอมยุทธขั้นสวรรค์พรรคเหลียงอีคนหนึ่ง หรือว่าถูกทูตดาราหงอยู่ฆ่าแต่ยังไงก็ต้องมีอะไรชดใช้ให้กับเมืองเฮยบ้าง ดังนั้นตี้อีถึงได้ส่งราชาเสวียหยาให้ไปฆ่าหลินเย่และเตรียมจะเอาศพของหลินเย่กลับไปที่เมืองเสียตี้เพื่อมอบให้กับระดับสูงของเมืองเฮย ตี้อีคำนวณแล้วว่าราชาเสวียหยากำลังจะกลับมาดังนั้นเขาถึงได้เลือกที่จะหนีเอาชีวิตรอดมาทางเทือกเขาเทพอวตาร ยังไงชิงหวินจินกับเมืองเสียตี้ก็ห่างกันเกินไป ต่อให้มีคำสั่งเซียนก็ยังไม่สามารถจะหนีไปได้ กลับกัน หากว่าเขาหนีมาทางเทือกเขาเทพอวตาร ขอแค่ราชาเสวียหยากลับมาจากความสามารถของเขายังไงก็สามารถกดดันจางลั่วเฉินไว้ได้แน่ ได้ยินที่ตี้อีกล่าว ราชาเสวียหยาก็หลีตาลงอย่างแปลกใจ ที่หน้าผากก็มีดวงตาปรากฏออกมาหนึ่งดวงเป็นประกายแสงของดวงตาสวรรค์แล้วพุ่งออกไปอยากจะมองทะลุหน้ากากของจางลั่วเฉิน แต่น่าเสียดายบนหน้ากากกลับมีพลังสมาธิที่แข็งแกร่งสายหนึ่งกั้นพลังของดวงตาสวรรค์ให้สะท้อนกลับมา ราชาเสวียหยาเก็บดวงตาสวรรค์กลับไปแล้วร้องเอ๋ออกมา
เป็นพลังสมาธิที่แข็งแกร่งมาก น่าจะไปถึงขั้นที่สี่สี่แล้วหรือว่าจะเป็นผู้อารักษ์คนนั้นของสวนหงหลิวกัน
ตี้อีส่ายหัวและยิ้มพลางกล่าวว่า
ผู้อารักษ์ก็คือผู้อารักษ์แต่ว่าเขายังมีฐานะอื่นอีกและฐานะนั้นกลับร้ายกาจกว่าผู้อารักษ์มาก ได้ยินว่าเป็นผู้สืบทอดของเวลาและมิตินะ
ดวงตาของราชาเสวียหยาเปล่งประกายแสงสีแดงระอุออกมาด้วยความตกใจแล้วกล่าวว่า
อ๋อผู้สืบทอดกาลเวลาและมิติไม่ใช่ว่าตายไปแล้วหรือหรือว่าหรือว่าแกล้งตาย
ใช่แกล้งตายหรือไม่หากว่าเปิดหน้ากากออกดูก็รู้แล้วไม่ใช่หรือ ตี้อีกล่าว ราชาเสวียหยารู้สึกอยากจะรู้ฐานะของจางลั่วเฉินมากพริบตาเดียวเขาก็กำหมัดแน่นแล้วแสดงความปรารถนา หากว่าผู้สืบทอดกาลเวลายังไม่ตายจริงๆไม่แน่ว่าอาจจะเปิดความลับสวรรค์ได้เลยก็ได้ จางลั่วเฉินจ้องไปยังศพที่อยู่บนหลังของอีกาเพลิงศพนั้นก็จำได้ว่าคือหลินเย่ลูกศิษย์อายุน้อยของพรรคเหลียงอีคนนั้น ตอนแรกจางลั่วเฉินเอาศพของทุตราอยู่หลันให้กับเขา สำหรับคนที่ต้องการชื่อเสียงอย่างเขาแล้วถือว่าเป็นเรื่องดี ไม่เพียงแต่จะสามารถมีชื่อเสียงขึ้นได้เท่านั้นเขายังสามารถอาศัยเรื่องนี้ทำให้ตัวเองได้รับทรัพยากรฝึกฝนมากขึ้นอีกด้วย ขอให้เขากลับไปที่พรรคเหลียงอีได้ต่อให้เมืองเฮยมีอำนาจที่แข็งแกร่งขนาดไหนก็ทำอะไรเขาไม่ได้ แต่กลับคิดไม่ถึงว่าผ่านไปนานขนาดนี้แล้วเขากลับยังกลับไปไม่ถึงพรรคเหลียงอีสมน้ำหน้าแล้วที่ต้องมาตายภายใต้เงื้อมมือของยอดฝีมือเมืองเฮย การอยากจะมีชื่อเสียงนั้นไม่ผิดแต่ว่ากลับผิดที่เขามันโง่เง่า จางลั่วเฉินกลับไม่รู้ว่าพอหลินเย่ได้รับคำสั่งเซียนของทุตราอยู่หลันก็คิดว่าจะไม่มีใครฆ่าเขาได้ก็เลยไม่เกรงกลัวอะไร เพียงแต่ว่าหลินเย่ไปเจอกับราชาเสวียหยาเข้าการฝึกฝนของทั้งสองต่างกันมากเกินไปเขายังไม่ทันจะกระตุ้นคำสั่งเซียนในมือก็ได้ถูกราชาเสวียหยาฆ่าตายก่อนแล้ว พูดได้ง่ายก็คือหากว่าไม่หาที่ตายก็จะไม่ตาย ตี้อีกอดอกไว้ด้านหน้าและแสดงแววตาหยอกล้อขึ้นพร้อมกับกล่าวว่า
จางลั่วเฉิน เจ้าฆ่าข้าไม่ตาย ตอนนี้คนที่ตายก็ต้องกลายเป็นเจ้าแล้ว
ราชาเสวียหยาไม่เพียงแต่จะมีพลังสมาธิอยู่ในขั้นที่สี่สิบสี่เท่านั้น เขายังเป็นปรมาจารย์ควบคุมสัตว์ด้วยทำให้สามารถควบคุมอีกาเพลิงได้นับพันตัว จากกำลังของเขาเพียงคนเดียวก็สามารถทำลายกองทัพทหารกว่าแสนนายได้แล้ว ต่อให้เป็นผู้ฝึกฝนขั้นกลางเปลี่ยนแปลงขั้นที่เก้าของขั้นมังกรมัจฉาห้าคนมาเจอกับเขาเข้าก็ยังไม่แน่ว่าจะเป็นคู่มือของเขาเลย เพราะอย่างนี้ตี้อีถึงได้มีความมั่นใจพอที่จะเชื่อว่าราชาเสวียหยาสามารถฆ่าจางลั่วเฉินได้ จางลั่วเฉินส่ายหัวและยิ้มออกมาจางๆสายตาก็มองไปยังขอบฟ้า สุบ บนท้องฟ้าดำสนิทนั้นมีแสงสว่างสายหนึ่งพุ่งลงมาและกลายเป็นเงาร่างอรชรเงาหนึ่งข้างกายจางลั่วเฉิน นี่ก็คือเซียนหญิงพรรคมารมู่หลิงซี มู่หลิงซีเก็บคำสั่งเซียนในมือลงไป แสงเซียนบนร่างก็ค่อยๆสลายไปปรากฏเป็นร่างอ่อนแอนเพรียวบางยืนเคียงข้างจางลั่วเฉิน สามารถเป็นเซียนหญิงพรรคมารได้แน่นอนว่าในร่างของมู่หลิงซีก็ต้องมีคำสั่งเซียนติดตัวเอาไว้ตอนแรกนั้นที่ทุตราชิงอีได้ใช้คำสั่งเซียนหนีไปมู่หลิงซีสามารถใช้คำสั่งเซียนไล่ตามไปฆ่านางได้เพียงแต่ว่าคำสั่งเซียนนั้นใช้ไปหนึ่งครั้งพลังก็จะลดลงไปหนึ่งส่วน ทูตดาราชิงอีคือศัตรูของทูตดาราหงอยู่ไม่ใช่ศัตรูของมู่หลิงซีแน่นอนว่าไม่จำเป็นจะต้องไปสิ้นเปลืองพลังเซียนในคำสั่งเซียนเพียงเพราะทูตดาราชิงอี แต่ว่าครั้งนี้นั้นไม่เหมือนกันครั้งนี้มู่หลิงซีใช้คำสั่งเซียนเพื่อจางลั่วเฉิน นางรีบไล่ตามมาเพราะอยากจะช่วยมาเป็นกำลังให้กับจางลั่วเฉินอีกแรงและจะได้กำจัดตี้อีไปซะ
มาหาที่ตายอีกคนแล้ว
ราชาเสวียหยายิ้มเย็นออกมา จางลั่วเฉินปลายตามองไปที่ราชาเสวียหยาด้วยท่าทีสงบแล้วกล่าวเรียบๆว่า จริงเหรอ กล้าพูด ระหว่างพูดจางลั่วเฉินก็เอาลูกบอลเหล็กขนาดประมาณกำปั้นออกมาจากแหวนมิติแล้วโคจรลมปราณส่งเข้าไปในกระตุ้นอักษรภายใน ลูกบอลเหล็กหมุนอย่างรวดเร็วและในนั้นก็มีเสียงดังเปรี้ย ไม่นานมันก็กลายเป็นนักรบสงครามสูงสามเมตรหนึ่งตน จางลั่วเฉินดีดนิ้วออกไปหินเซียนก็ลอยออกไปจากแหวนมิติและเข้าไปในรูบุ๋มที่หน้าอกของนักรบสงคราม ฟ้าว หินเซียนในรูนั้นหมุนอย่างรวดเร็วปราณเซียนแผ่ออกมาจากหินเซียนอย่างรวดเร็วแล้วไปกระตุ้นอักขระในร่างนักรบสงครามขึ้นพริบตาเดียวร่างของนักรบสงครามก็แผ่ไอแข็งแกร่งออกมาดวงตาโบก็มีพลังสีเขียวลุกโชนขึ้น
ฮะนักรบสงคราม
ราชาเสวียหยามีท่าทีตื่นตะลึงเขาคิดไม่ถึงเลยว่าจางลั่วเฉินกลับจะมีไพ่ตายอย่างนี้ด้วย ความสามารถของเขาแข็งแกร่งก็จริงต่อให้เป็นผู้แข็งแกร่งขั้นการเปลี่ยนแปลงขั้นที่เก้าของขั้นปรมัชฌาเขาก็ยังไม่เห็นอยู่ในสายตาเลย แต่ว่าที่เขาต้องเผชิญหน้าด้วยก็คือนักรบสงครามตนหนึ่ง นี่ทำให้เขารู้สึกปวดหัวมาก ในใจของตี้อีเองก็กลับมีความคิดหนึ่งขึ้นมา
มีแค่คนของราชสำนักเท่านั้นถึงจะมีนักรบสงครามได้ หรือว่าการที่จางลั่วเฉินถูกฆ่าตายเป็นเรื่องโกหก แต่ว่าเขากลายเป็นคนของราชสำนักไปแล้วนี่ต่างหากที่คือเรื่องจริงเหรอ
ที่อีสงสัยว่าจางลั่วเฉินได้เข้ารวมกับกลุ่มลับของราชสำนักเพราะอย่างนี้ราชสำนักจึงได้ป้ายสีเรื่องการตายของเขาให้กับเซียนกระบี่จิวโหยว มีเพียงแค่มู่หลิงซีเท่านั้นที่พยักหน้าและเข้าใจแล้วว่าทำไมจางลั่วเฉินถึงได้มาหาซื้อหินเซียนที่แท้ก็เพราะว่าเขามีนักรบสงครามอยู่กับตัวนี่เอง มีแต่หินเซียนเท่านั้นที่จะสามารถทำให้นักรบสงครามแสดงพลังที่แข็งแกร่งที่สุดออกมาได้ มู่หลิงซีหัวเราะเห่อๆออกมาแล้วกล่าวว่า <laughs> ตี้อีดูแล้วต่อให้ราชาสุยหยามาช่วยแต่ว่าเจ้าเองก็ยังยากจะหนีความตายพ้น ตี้อีฮึ่มออกมาเสียงเย็นแล้วกล่าวว่า
เฮ้ยในเมื่อพวกเจ้ามีนักรบสงครามวันนี้เปิ้นเศร้าจูก็จะไม่สู้กับเจ้า ราชาสุยหยาตามพวกเขาเอาไว้ข้าจะไปก่อนแล้ว
ตอนนี้ตี้อีมีความลับของจางลั่วเฉินอยู่ในมือ แน่นอนว่าเขาไม่ยอมดิ้นสู้กับจางลั่วเฉินแน่ ขอแค่เขาหนีไปจากที่นี่ได้เขาก็จะส่งข่าวที่จางลั่วเฉินยังไม่ตายออกไปทันที ถึงตอนนั้น แน่นอนว่าต้องมีคนจำนวนมากไปหาเรื่องจางลั่วเฉินโดยที่เขาไม่จำเป็นต้องลงมือเองด้วยซ้ำ ราชาซิเวยหยาปล่อยพลังสมาธิออกมา ปากก็ส่งเสียงร้องประหลาดออกมา สัตว์พาหนะอย่างอีกาเพลิงที่ได้รับคลื่นเสียงนี้เข้าก็พากันร้องเสียงดังและกลายเป็นลูกบอลเพลิงพุ่งเข้าไปโจมตีจางลั่วเฉิน มู่หลิงซีและนักรบสงครามอย่างบ้าคลั่ง ต่อให้เป็นอีกาเพลิงที่อ่อนแอที่สุดก็ยังมีความสามารถเทียบได้กับจอมยุทธขั้นปัตตภีระดับสูงสุดยิ่งไปกว่านั้นยังมีอีกาเพลิงที่ไปถึงขั้นที่สี่แล้วด้วย ความสามารถของมันเทียบได้กับจอมยุทธขั้นสวรรค์ อีกาเพลิงนับพันตัวโจมตีเข้ามาพร้อมกัน จนจางลั่วเฉินมู่หลิงซีและนักรบสงครามแทบจะถูกจมหายไป
จางลั่วเฉินครั้งหน้าที่เจอกันเกรงว่าความแค้นของพวกเราถึงจะจบลงได้ แต่ก็ไม่รู้ว่าครั้งนี้เจ้าจะสามารถออกมาจากพื้นที่ตราบาปตะวันออกนี้ได้ไหม
ที่อีหัวเราะออกมาเสียงดัง และเอาคำสั่งเซียนออกมาอีกครั้ง และกำลังโคจรลมปราณไปกระตุ้นพลังเซียน และในตอนนี้เองบนหัวของเขามีพลังดึงดูดมหาศาลราวกับกังหันน้ำวนดึงร่างเขาเอาไว้
นั่นมัน มัน มันอะไรกัน
ที่อีเงยหน้าขึ้นไปมอง รอยยิ้มบนใบหน้าก็แข็งค้าง และมีท่าทีร้อนรนออกมา เขาเห็นว่าที่หัวของเขานั้นกลับมีขวดล้ำค่าหลูอี้ขนาดประมาณฝ่ามือขวดหนึ่งลอยอยู่ แรงดึงดูดสายนั้นก็ส่งออกมาจากในขวดเหมือนกับจะลากเขาเข้าไป จางลั่วเฉินใช้เคลื่อนย้ายมิติมานานแล้ว เขาพุ่งออกไปจากอีกาเพลิงไปยืนห่างกับตี้อีสิบจ้าง และใช้ลมปราณควบคุมขวดหลูอี้เอาไว้ ตี้อีข้าบอกเจ้าแล้วว่า วันนี้เจ้าหนีไปไม่ได้หรอก รอให้ข้าจัดการกับราชาเสวียหยาก่อน และข้าจะมาคิดบัญชีกับเจ้า เก็บ
ไม่
สีหน้าของตี้อีแสดงความไม่ยินยอมออกมาอย่างแข็งกล้า เขารีบโคจรลมปราณเซียนในร่างอยากจะใช้วิชาหลุมดำไร้ใจออกมาอีกครั้ง แต่น่าเสียดายที่จางลั่วเฉินใช้ขวดหลูอี้ออกมาก่อน เขายังไม่ทันจะได้ใช้วิชาออกมา ขาทั้งสองก็ลอยขึ้นจากพื้นดินแล้ว มีเสียงดังฟลุบ ร่างของตี้อีเล็กลงเรื่อยๆ และถูกจางลั่วเฉินเก็บเข้าไปในขวดหลูอี้ แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม เปิ้นเศร้าจู แปลว่า นายน้อยอย่างข้า คำเรียกแทนตัวเองของตี้อี ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน